ที่ข้างๆจะป่วยหนัก
อืม
แล้วก็มีเสือโคร่งสามตัวที่มีปัญหา
อืม
จะได้ลองมือแย่ไหม
โอ้ ว้าว
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ร้องยังไม่ค่อยมีเสียงเลยเลย
ไปทัน ไปไม่ถูก
แต่นิสัยดีนะ ตอนแรกมันดุร้ายจริงๆ แต่นี่จะดีขึ้นเยอะ
วันนี้ผอมที่สุดในกลุ่ม
อะไรฮะ
ผอมที่สุดในกลุ่ม
ผมที่อันนี้ผมที่สุดแล้วนี่อันดับ มีเสือมีเสือแล้วด้วยครับ เรามีสิงโตด้วยสิงโตกับไลเกอร์ที่เป็นลูกครึ่ง เราไม่สามารถรับได้มันไม่ได้เป็นสัตว์คุ้มครอง แต่เสือดาวก็มีเอ่อเรื่องไลเกอร์จริงๆมันเป็นปัญหาแต่มันเป็นปัญหาชั่วคราว
ครับ
เพราะว่าไลเกอร์จริงๆเป็นหมันเขาไม่สามารถออกลูกได้
อืม อืม
สรุปไลเกอร์จะอยู่ได้เจ็ดแปดปีสิบปี มันไม่เคยอยู่นานเท่าเสือโคร่งนะครับ
อืม อืม
แต่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาชั่วคราวเองเพราะว่ามันอยู่ไม่นานแล้วก็ออกลูกกันไม่ได้
ครับ อ๋อ
สัตว์ป่าทุกชนิด
ครับ
ต้องมีพื้นที่ที่สามารถแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติได้อยู่นะครับต้องเป็นพื้นที่ที่เขา
ครับ
มีต้นไม้นะครับมีน้ำมีแหล่งน้ำที่ไปเล่นน้ำไปกระโดดลงน้ำได้มีต้นไม้ที่ปีนนะครับสำหรับเสือดาวนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็ถ้าไม่มีอย่างนั้นจริงๆถ้ามันอยู่ในบ่อปูนสี่คูณสี่เมตรนานๆแล้วเสือมันมันจะได้เบื่อแล้วก็พฤติกรรมก็เปลี่ยนไปแล้วก็ร่างกายจะได้อ่อนแอตามไปด้วยครับ
อืม อืมร่างกายก็จะอ่อน
ตอนนี้เรามีกรงที่ที่คุณเห็นอยู่ข้างหลังคุณแล้วจะเป็นประมาณห้าสิบเมตรคูณสิบสองเมตรสำหรับสัตว์ที่เพิ่งมานะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้ามันแข็งแรงขึ้นแล้วผมหวังว่าอาจจะต้องไปปล่อยในพื้นที่ประมาณ สี่ ห้า หก ไร่นะครับที่จะได้วิ่งเล่นกันเล่นน้ำกันว่ายน้ำกันเพราะว่าเสือชอบว่ายน้ำอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ อืม
นะครับหวังว่าอย่างนั้นครับ
ต ตอนนี้
มีเสือโคร่งอยู่ยี่สิบเอ็ดตัวเสือดาวสามตัว
ครับ
ในอนาคตอาจจะมีอีกนะครับที่จะเข้ามาอีกมาเพิ่มอีกนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีชะนีเป็นร้อยมี
อืม ครับ อืม
มีลิงเป็นสามร้อยกว่าตัวมี หมีทั้งสองชนิดอีก
ครับ
สามสิบแปดตัวมีนากแล้วก็จริงๆตั้งหมดแล้วก็มีประมาณเก้าร้อยชีวิตทั้งหมดนะครับ
เก้าร้อย ชีวิตที่อยู่ในความดูแลอืม
ครับ ครับ
สภาพแต่ละตัวเป็นยังไงที่ ที่เราไปเจอในที่เกิดเหตุ
เอ่อส่วนมากจริงๆสภาพโอเคอยู่นะครับแต่มีเสือดาวสองตัวที่ค่อนข้างจะป่วยหนักแล้วก็มีเสือโคร่งสามตัวที่มีปัญหาเรื่องร่างกายเหมือนกันครับ
ครับ อืม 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 เสือพวกนี้คือขาดสารอาหาร หรือว่ายังไงครับคุณลุง?
เอ่อจริงๆผมผมดูแล้วว่าเสือสองตัวที่ผอมๆก็กินไม่พอแล้วก็มีสภาพผอมเหลือเกินแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวหนังครับ
อืม ครับ อืม เท่าที่ถามเจ้าของสวน เจ้าของเก่า เขา เขา อ เขาให้เหตุผลอะไรครับ ที่เสืออยู่ในสภาพนี้
เอ่อจริงๆกับเจ้าของเขาเขาบอกว่าเป็นเสือที่แก่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเสือที่จริงๆไม่ได้ออกออกไปข้างนอกไม่ได้โดนแดดก็จะมีส่วนอยู่เหมือนกัน
อืม อืม ครับ อืม
เรื่องของเรื่องผมคิดว่าอาจจะขาดงบที่จะดูแลเสือให้ดีครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ